สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งสั่งบัวหิมะมานะครับนี่ครับหัว บัวหิมะนะครับสั่งมาจากเชียงใหม่นะครับ กิโลละสามสิบห้าบาทสิบกิโลสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งร้อยหนึ่งก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหมอเก่งสั่งมา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับลักษณะของเง่าของแง่งของต้นบัวหิมะนะครับ นี่ฮะ หัวเยอะมากเลยนะครับนี่ครับอันนี้คือหัวที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับอันนี้คือ ที่เราเขาขายกันนะครับตรงนี้ครับอันนี้ครับอันนี้ที่เขาขายกันครับอันนี้ ที่เขากินกันนะครับตรงนี้คือหัวที่เขากินกันนะครับ เนี่ยหมอเก่งมาทดลองปลูกที่มุกดาหารดูนะครับว่ามันจะงอกสำเร็จหรือไม่นะครับการปลูกก็คงจะไม่ยากนะครับนี่ฮะเราก็ เด็ดออกมาเลยครับแต่ละหัวนี่ฮะเราก็จะได้หลายยอดมากเลยนะเนี่ย นี่แต่นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่คือตำแหน่งยอดที่มันจะงอกนะครับตรงนี้ครับ หมอเก่งก็ ยกล่องขุดปลูกตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่ามันจะงอกไหมครับเดี๋ยวตามหมอเก่งมาเลยครับเราจะทำการปลูกนะครับ ก็ขุดดินมาแค่นี้แล้วก็หยอดหัวเข้าไปแล้วก็ถมเข้าไปเลยครับนี่ฮะ อีกหัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็มารอติดตามดูนะครับว่า มันจะสำเร็จไหมครับมาปลูกที่มุกดาหารครับ ก่อนจากกันวันนี้หมอเก่งก็มาชมต้นทุเรียนของหมอเก่งนะครับ ก็ดูแลรักษารดน้ำนะครับทุเรียนนี่ก็ ต้องการน้ำมากเลยนะเราต้องรดน้ำเกือบทุกวันเลยนะฮะนี่ฮะหมอเก่ง ทุเรียนของหมอเก่งก็คราวนี้แต่แตกยอดแตกใบแตกกิ่งแล้วนะครับต้นนี้ฮะอีกต้นหนึ่งก็อยู่ทางโน้นนะครับอันนี้ฮะ ต้นทุเรียนปลูกแซมระหว่างต้นกล้วยนะอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้รู้สึกฟอร์มแห้งแล้งน้อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ฮะ
ต้นทุเรียนครับ
กำลังที่จะแตกยอดยืดยอดขึ้นไปนะครับเพื่อจะรับแสงแดดนะครับทุเรียนต้นนี้หมอเก่งปลูกได้ครบหนึ่งปีพอดีครับปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆๆๆๆเลยนะฮะตามมาเลยครับเราก็มีทุเรียนหลากหลายรุ่นนะครับหมอเก่งก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับทุเรียนครับ ตอนหน้าฝนยอดมันหัก หน้าหนาวมานี่ยอดกำลังที่จะแตกยอดใหม่นะครับต้นนี้ครับอีกต้นหนึ่งก็ทรงพุ่มตรงนั้นนะครับนี่ฮะ นี่อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน ก็กำลังที่จะสวยงามนะครับส่วนต้นนี้ก็คือซากทุเรียนนะครับต้นที่มันโดนด้วงกัดตายนะฮะต้นนี้ฮะ นี่ฮะ ตำแหน่งนี้นะครับหมอเก่งก็ทำการได้หญ้ากบโคนต้นกล้วยต้นอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับ ตำแหน่งที่หมอเก่งปลูกต้น บัวหิมะนะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้ก็ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับแทงปีออกเครือเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกเครือนะครับหลากหลายสายพันธุ์สายพันธุ์นี้หมอเก่งก็ไม่คุ้นเหมือนกันครับเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นไม่เคยกินเหมือนกันนะครับนี่ฮะเอามาปลูกเรื่อยๆนะครับอีกต้นหนึ่งก็นี่ฮะ
หมอเก่ง ตรงนี้คือเครือนี้ครับ
ก็ยังไม่ทราบสายพันธุ์จริงๆนะครับต้นนี้ฮะ นี่ฮะลักษณะลูกก็เป็นแบบนี้นะครับส่วนหมอเก่งปลูกหลากหลายมากเลยครับนั่นค่ะเห็นครับอีกต้นหนึ่งกำลังแทงปีครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสายพันธุ์ไหนนะครับ มารอรุ้นกันนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนข้าวโพดของหมอเก่งก็การเติบโตก็เป็นที่น่าพอใจนะฮะนี่ครับลักษณะของต้นที่ ปลูกก่อนเพื่อนนะครับ ที่งอกก่อนเพื่อนนะครับต้นไหนไม่งอกหมอเก่งทำการปลูกเสริมเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าเมล็ดไม่พอนะครับ เราก็ปลูกเท่าที่ได้นี่แหละครับ คือได้เท่านี้แหละครับ อันนี้คือต้นเสริมที่หมอเก่งปลูกเสริมเข้าไปนะครับนี่ฮะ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 เราก็ดูแลพรวนดินนะครับ ลักษณะของต้นก็เป็นที่น่าพอใจนะครับอวบใหญ่ สวยงามแน่นอนนะครับ เราปลูกด้วยระบบออร์แกนิกนะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ปุ๋ยแล้วก็นี่ละ ดินที่หมักหมมสะสมปุ๋ยขี้วัวพวกนี้ฮะกลายเป็นเศษ รวมกับเศษใบหญ้าพวกนี้นะฮะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะฮะทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ บัวหิมะครับทดสอบล็อตแรกนะครับสิบต้นนะครับ หมอเก่งปลูกระหว่างแถวต้นกล้วยแถว ระหว่างต้นกล้วยต้นมะพร้าว แถวนี้นะครับปลูกไปทั้งหมดสิบหลุมนะครับ มาทดสอบดูนะครับว่ามันจะงอกไหมครับเป็นครั้งแรกนะครับที่หมอเก่งเอามาปลูกที่มุกดาหารครับรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับ คอยติดตาม ดูนะครับว่าบัวหิมะจะปลูกที่มุกดาหารได้หรือไม่ ขอบคุณครับ